ดูน้องอุ๋งอิ๋งมาสองปี เรื่องแบบนี้ไม่มีหมดไม่รู้เป็นไร แปลกจริงๆนะแล้วเรื่องอะไรที่ไม่มีหมดสองปีที่น้องดูน้องอิ๋งมาเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ยเนี่ยเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุย เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาวสาวสาว <laughs> ก็เมื่อคืนก็แม่หน่อยเอามาลัยไปให้แล้วเนาะทำแบบนี้สม่ำเสมอมาสองปีเศษๆแล้วตั้งแต่ติดตามลูกสาวทำนั้นมีความสุขก็ประมาณนี้แหละนะไม่ได้หวังผลอะไรมากมาย เพียงแต่ทำแล้วมีความสุขรักในตัวลูกสาวแบบไม่มีเงื่อนไข <laughs> ดูน้องอิงมาสองปีเรื่องแบบนี้ไม่มีหมดเรื่องแรกนะมันมีอยู่ประมาณ ห้าหก เรื่อง เรื่องแรก แปลกแต่จริงแต่ไม่มีใครเถียงยันเมื่อวานนี่ก็ยังมีอยู่เรื่องนี้ นั่นคือ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงตั้งแต่วันแรกๆเข้าจนปัจจุบันเนี่ย ร้อยละแปดสิบ คนสูงวัยหรือสูงอายุร้อยละแปดสิบเลยนะที่เป็นรุ่นนี้ รุ่นใหม่ๆมีไหมมีแต่สู้คนรุ่นเก่าๆไม่ได้ ในอดีตก็อายุหกสิบเจ็ดสิบที่ตามไปดูลูกสาวหน้าเวทีไม่เคยไปดูหมอลำมาเป็นสิบสิบปีก็เข้าไปดู นะให้ลูกให้หลานเข็นมาบรรทุกมาเพื่อที่จะไปดูน้องอุ๋งอิ๋งโคตรแปลกเลยเมื่อวานนี้เป็นไงล่ะ <laughs> เจ็ดประจันบานก็ไม่น้อยนะอายุนะหกเจ็ดสิบทั้งนั้นนะเจ็ดแปดคนนะตามยังไม่เลิกอะเจ็ดประจันบานมาหลายปีแล้วแล้วมีคุณยายหลังค่อมเลยไหมคู่กันเลยอะอายุแปดเก้าสิบปี ได้เห็นแล้วชื่นใจได้เห็นแล้วชุ่มปอด มันแปลกนะแล้วเรื่องแบบนี้ยังไม่หมดเลยเนี่ยสองปีปกติมันต้องเบาลงได้แล้วหมายถึงคนอายุปานเนี้ยแล้วจะมาชอบเอ่อนักร้องหมอลำรุ่นนี้มันก็แปลกอ่ะทำไมทำไมต้องมาชอบน้องเพิ่งจะอายุสิบแปดเองนะย่างสิบเก้าเนี่ยกรกฎานี้สิบเก้าเนาะก็แปลกใครคิดว่าแปลกมันลุงคอมเมนต์มา <laughs> เริ่มเรื่องแรกก็มันซะแล้วนะก่อนจะมันต่อไปฝากไว้อันนี้ก็แปลกใช้ของไม่ดีเนี่ยที่ตามท้องตลาดเนี่ยเสียสายตาสายตาเสื่อมขอให้มันชัดอะไรเงี้ยพอซื้อพอได้ตามใกล้บ้านก็เอาแปลกลุงแนะนำให้เปลี่ยนมาใช้ของดีที่มีคุณภาพแบบนี้นะมันจะช่วยลดต้อเนื้อต้อกระจกที่เราเป็นแล้วก็ไม่เป็นได้เพราะมันมีตัวกรองแสงไอเนี่ยมันไม่มีนะดูแล้วแสบน้ำตาหูน้ำตาไหลถอดแว่นมาตาเบลอไปหาที่อื่นก็ไม่ตรงปกลุงแนะนำให้แบบนี้นี่เป็นตัวกรองแสงเห็นไหมใช้แล้วสุดยอดนะ ลุงใช้มาสี่ปีแล้วอะ คุณภาพสายตาโอเคไม่ได้เปลี่ยนมาสี่ปีแล้วนะยังใช้ไซส์เดิมอยู่นะสี่ปีนะแข็งแรงทนทานเลนส์กระจกแท้นะ อย่าให้แปลกดูแลตัวเองนี่หนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้า หนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้า หนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้าที่นี่ที่นี่เลย เรื่องแปลก หรือดูมาสองปีแล้ว เรื่องแบบนี้ไม่ลดเรื่องที่สอง น้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่เข้ามาหาน้องตอนรถไปถึงนะตอนรถไปถึง ต่อคิว ถ่ายรูปแจะเขาเรียก มอบเห็ดตับปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บต่อคิวตั้งแต่วันแรก ขึ้นเวทีครั้งแรกโอ้โหยุบยับยุบยับเดี๋ยวลุงมีคลิปไปดูเลยหน้าเวทีอะ ขึ้นเวทีวันแรกอะโอ้โห หลังจากนั้นมามีทุกวัน วันที่ไปแสดงนะไม่เลือกว่าที่ไหน ยังไม่หมดอีกเหรอ คุณทำกันซ้ำๆนะหน้าซ้ำๆก็มีนะ คนเดิมๆก็มีนะ มันแปลกนะ เรื่องแบบนี้มันน่าจะหมดเนาะสำหรับนักร้องหมอลำธรรมดาธรรมดาบ้านๆคนหนึ่ง มันน่าจะหมด นักร้องซุปเปอร์สตาร์ดังๆโน่นนี่นั่นยังไม่มีขนาดนี้เลยยังไม่เคยเห็นเลยอะ ที่ว่ามีทิปโน่นนี่นั่นนั่นนี่โน่นให้เป็นเขาเรียกอะไรอะซุปเปอร์อินดี้อินด้าอินโดอะไรก็ไม่เห็นไม่มีแบบนี้ นะไป check sound มีแบบนี้ไหมไปเอ่อถึงหลังเวทีแล้วจะมีคนหุ้มหอมแบบนี้เอามีเอาหลักฐานมาสู้กับลุงดิ ไม่มีแปลกมากโคตรแปลก นะเรื่องแบบนี้มันน่าจะหมดไม่หมดเนาะ <laughs> สองเรื่องก็มันสุด เรื่องที่สาม ที่ดูมาสองปีแล้วไม่มีหมด นั่นคือ เก็บเห็ดเท่าไหร่ก็ไม่หมดทุกวัน สักวันเดียว น้องเก็บเห็ดไม่หมดสักวันเดียวหน้าเวทีเวลาขึ้นคอนเสิร์ต ไม่หมดเลย ขนาด จนตัวเองร้องจบเก็บช่วงตัวเองร้องหลังจากนั้นคนร้องต่อจากตัวเองอีกเพลงนึงเก็บก็ยังไม่หมดต้องขอลงก่อนแล้วค่อยมาเก็บช่วงใหม่ โคตรแปลก ไม่หมด ไม่หมดสองปีกว่าๆไม่หมดไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันแปลกไหมมันน่าหมดไหม เปลี่ยนที่ไปเรื่อยมาซ้ำที่ก็มีแถวกรุงเทพนี่ซ้ำแล้วซ้ำอีก เอฟ ซี คนให้คนไปดูก็ซ้ำแล้วซ้ำอีกทำไม อะไรตอบลุงทีคอมเมนต์บอกหน่อย <laughs> ข้อที่สี่ ที่เรื่องแบบนี้ไม่มี หมดสักทีสองปีกว่าๆละ นั่นคือ มาลัย มาลัยแรกก็คือมาลัยหน้าเวที โอ้โหพี่นะโม แม่อิเตอร์นะ พี่อะไรอะ ดูที่จำชื่อไม่ค่อยได้บะพ่อฮักสุรินแม่ฮักศรีสะแม่ฮักโอ้ย โอนแล้วโอนอีกอ่ะ ให้แล้วให้อีกอ่ะ สองปีนะ แม่อิเตอร์นี่ต้องกลัวร่วมล้านแล้วมั้งลุงว่าที่ให้มาน่ะ นะพี่นโม พ่อเออหลายๆพ่อดูดิติดมุมปากไม่ไม่เป็นไร เยอะแยะมากมายให้มาตลอด อันนี้มาลัยออนไลน์ มาลัยหน้าเวที มีทุกวันน้องส่งงานวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสี่พวงห้าพวง หน้าเวทีนะ คนอิจฉาจนเลิกเลิกอิจฉาไปแล้วอ่ะจนชินไปแล้วอ่ะไอ้พวกไอ้วงอิจฉาใหม่ๆโอ๊ยทำไมไม่ได้พอแหลมนี่พูด แล้วพูดอีกอ่ะ ตอนนี้ชินไปแล้วอ่ะยกให้ไปคนหนึ่งเลยเป็นแบบเนี้ย <laughs> สุด หน้าหมดนะเอาเอาเอาเราเอาเหตุผลมาอธิบายลุงฟังนี่ทำไมไม่หมดมันมาอยู่เรื่อยๆมาไม่หยุดไม่หย่อนนะ มาลัยหน้าเวที มาลัยออนไลน์คือโอนแล้วโอนอีกนะวันยิ่งยิ่งเทศกาล เลยวัน สิบหกหรือวันที่สองนะโอ้โหโอนกระหน่ำ summer sale ไม่รู้ว่าดวงไผ่ดวงมันประมาณนั้นนะโอนกันแหลก แปลกแต่มีอยู่จริงที่น้องอุ๋งอิ๋งสวยไหม สวยในใจเรานะต้องบอกว่าเมื่อเทียบกับคนสวยนางไม่ได้สวยกว่าใคร แต่นางน่ารัก เมื่อเทียบกับคนเสียงดีนางไม่ได้เสียงดีกว่าใคร แต่เสียงนางมี มนต์สะกด ถูกไหม เนี่ยลุงถึงเรียกว่าโอ้โหยิ่งดูยิ่ง ออกไม่ได้ติดกับนะ หาทางออกไม่เจอ ข้อถัดไป ที่เห็นได้ตลอดเวลา นั่นคือ ชุด ฟรี เนี่ยช่วงวันสองวันนี้สองชุดแล้ว ชุดฟรีนะพอพ่อแม่แม่ไม่รู้ว่าใครก็แล้วแต่อยากจะตัดชุดให้ฟรี ให้ลูกสาวใส่แล้วมีความสุข หายากนะครับหายากส่วนมากจะซื้อ อันนี้ชุดฟรีตลอดนางใส่ชุดฟรีเต็มตู้หมดรองทงรองเท้านี่ถ่ายมาให้ดูเต็มไปหมดเลย แต่ เรื่องแบบนี้สองปีมันน่าจะบางหรือจางไปนะนี่ไม่จางยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น แปลกแต่จริง บอสโจก็งงอ่ะให้ให้คนสารพัดคนมาวิเคราะห์ก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะตอบไม่ได้หรอกเอาวิทยาศาสตร์มาตอบไม่ได้ลุงมั่นใจ พอถัดไป นอกจากชุดฟรีแล้ว คนที่มาหาลูกสาว จับมืออย่างเดียว <laughs> จับมือหมานให้จับให้สัมผัสโน่นนี่นั่นนิดนึงหน่อยนึง โอ้โหมันรู้สึกชุ่มแช่มชื่นรู้สึกดีรู้สึก ถูกใจ หน้าหมดนะหน้าหมดมันหน้าพอได้แล้วบางคนจับซ้ำแล้วซ้ำอีกอะ อย่างลุงเนี่ยไม่ต้องโทษใครหรอกลุงไปเจอที่ไรก็จับทุกทีอะ ไม่รู้มันมีพลังมันมีความสุข แปลกๆนะมันเหลือเชื่อแต่มันต้องเชื่อมันเป็นจริงอะนะไม่ได้โม้นะของจริงในใครจะว่าลุงบ้าก็เรื่องแต่ลุงเชื่อของลุงลุงยอม <laughs> ข้อถัดไป ที่ไม่หมดนั่นคือ เจ้าภาพจ้างหลังเวทีบ่อยมาก ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมายังไม่มีเจ้าภาพจ้างหลังเวทีมากขนาดนี้บ่อยขนาดนี้มาก่อนกล้าพูดได้เลย ไม่มี น้องอุ๋งอิ๋งทำให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นแบบนี้ได้ก็คือเจ้าภาพจ้าง เมื่อคืนก่อนก็สาม งาน ในวันเดียวเจ้าภาพ ดูดิมาแสดงแล้วจ้างต่ออีกสามงาน สุดยอด ห้างานในวันเดียวก็มีมาแล้วเจ้าภาพมานั่งรอหลังเวที มันปกติหมอลำต้องวิ่งไปจ้างนะปกติอ่ะ คนจ้างต้องกำหนดวันเอง แต่สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงชั่วโมงนี้ คุณอย่ากำหนดเลยคุณต้องไป เลื่อนวันจ้างของคุณให้ตรงกับวันว่างของวง เพราะ น้องอุ๋งอิ๋ง เรื่องแบบนี้หน้าหมดไม่หมดมีแต่ ขยายไปอีกใหญ่ไปอีก เรื่องสุดท้าย จะไม่พูดเสียไม่ได้นั่นคือ ตั้งแต่วัน อันนี้ไม่ได้เกิดวันแรกนะเกิด หลังๆหลังจาก ล้วงไห ที่ศาลแม่ฮันนี่แล้วมีตลอดนะปัจจุบันเมื่อวานยังพูดอยู่เลยหน้าเวที บอกแน่บอกแน่ <laughs> แปลกมากแปลกแต่จริง ขอกันจริง ให้ก็ คนมีบุญก็โอ้โหรับกันระเบิดเถิดเทิงหลายคนที่คุยกับลุงบอกรับระเบิดเถิดเทิงนี่คือความสุขที่พวกเราได้จากลูกสาวจริงนะ ดูมาสองปีเรื่องแบบนี้ ยังไม่มีหมดยังไม่มีลด แต่แต่จริง มีที่อุ๋งอิ๋งคนเดียวคลิปนี้แค่นี้แล้วเจอคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย